เล่นแปลงร่างไปช่วยยืนอยู่ข้าง
พี่ก็จะแปลงร่างไปยืนอยู่ข้าง
อ่าครับเต็กโหย
ๆอะไร อันติเราทุกคนแม่งอยู่กับที่หมดเลย
ๆอ๋อแล้วยังไงอ่ะก็เราเน้นยึดฐานนะ
ใช่ มีกูไอ้นี่ได้อยู่ยังกูอันติกูยังพอไอ้นี่ได้ยังพอวาร์ปได้
ยืนจุกได้
พูดอย่างนั้น
คนแปลงร่างแล้วยืนแช่อยู่ข้างในแม่งเลย
เออ ก็เรามายึดฐานนะครับ
เนี่ยเล่นตอนนี้เล่นหอกดีกว่าหอก skill เทพ
อยากได้ เอาอะไรดีวะ skill เทพตาดิ เอางาวไหมขี่อาชาตึงๆ
ขี่อาร์แล้วมันไม่ค่อยโดนแล้วมันเตลิด
เหรอไม่ค่อยโดนเลยเหรอ
เออแล้วมันต้องชาร์จสามกว่าจะชาร์จเสร็จแล้วน่าจะโดนตีแตกก่อน
เดี๋ยวลองขอลองหน่อย
แต่มันก็ขี่สนุกดีนะ
ขี่อาชา
อืม เมื่อกี้ขี่ทั้งเกมมาฆ่าได้ตัวหนึ่ง
<laughs> แพ้วะ
เมื่อกี้เห็นไอ้นี่มัน มีคนหนึ่งอ่ะในตี้เราขี่ม้าแล้วฟันปุ๊บแม่งเตลิด
แล้วก็ปล่อยเลยไม่ยอมลงมา
ฝั่งนู้นกระเด็นขึ้นบันไดส่วนม้าขึ้นไม่ได้
ตัว
แล้วมันก็ปล่อยจังหวะให้ไอ้นี่หนีเลย
แล้ว
เหี้ย
มันโง่ด้วยเฮียมันโดนเคาน์เตอร์ง่าย
กูอยู่ไหนวะน่ะ
skill ม้าโอ้กูยังมองไม่เห็นกูเลย
อยู่บนขวาเห็นอยู่บนขวาเมื่อกี้
แล้วเมื่อกี้พี่อ่ะพี่อยู่ไหน
อ๋อ
ไม่เห็นนะแต่ปอนยังไม่เห็นตัวเองเลย
เมื่อกี้พี่เห็นปออยู่นะแบบ
ต้องหา skin เท่ๆมาโชว์แล้วหรือเปล่าจะได้ชัดๆแล้วกูอยู่ไหนเนี่ย
โอ้กูรู้แล้วทำไมกูไม่เห็น
กูไม่เห็นตัวเอง
<laughs> ไอ้เหี้ยจอบ้านหนึ่ง
อะไร อะไรวะนี่
จอบ้านหนึ่งจอบ้านสอง
Fight bravely, dear warriors.
โอ้ โอ้ โอ้ต้นเกมอย่างแหลกเลยไอ้หมวดนี้แม่ง
โอ้ย
โอ้ my
ต้นเกมไม่ไหววะ
โอ้ ไปบีก่อนไหมไปบีไปบี
ได้ ไอ้ตาตีไอ้เว่ยไปก็ได้
ก่อนมาบีแล้วมาถึงแล้ว
ไอ้ นุช
โอ้โหมัน กระตุกจุงเว้
Spirit Well
ย
เออนั่นเด็
Alpha has been captured by your enemy.
กระตุกชะมัดญาติเลย
ถึงไอ้นี่แล้วนะ
ไปไปแล้วกำลังไปกำลังไป
เอาแล้ว
Attack our enemies,
โอ้มัน กระตุกกระตุก
or I shall make you regret it.
แล้ว
ลงทำไมลงมาโดนแล้ววะ
อุ้ย
อ้ว
อุ้ยโอ้โห
Spirit Well Echo has been captured by your team.
ยึดแล้ว
เฮ้ยนี่ได้หนึ่งเว้ยไปแล้ว
ปะไปต่อเลยสถานีถัดไป
ช่วยเหลือมัน
เฮ้ยมาแล้วมัน
อาวุธ
Spirit Well Delta has been
มาแล้ว
ร่วงเต็มพื้นกัน เลย
captured by your team.
เฮ้ย airdrop airdrop เพื่อน
อุ้ย
เอาเลยเอาเลย
กำลังวิ่งไป airdrop กัน
ไปเลยไปเลยไปเลย พี่ลงมาแล้วพี่เป็นสี่แล้ว
กำลังไปตี
โอ้ยชี้กระตุกไอ้สัตว์โอ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย
อุ้ยมาช่วยแล้ว
Perfect armor for a
โอ้ยกระตุกไอ้
ปอน
perfect me.
เหี้ย
Spirit Well Charlie has been captured by your
ได้สี่แล้วได้สี่แล้ว
เออฆ่าได้คนหนึ่งโอเคไอ้เหี้ย
team.
airdrop มันคนเยอะจังวะ
โอ้ย
โอ้ย
Spirit Charlie has been captured by your enemy.
มาทำอะไรกันเลย
ไอ้เหี้ยโดนเหมาไปหมดแล้วไอ้ดอก
Spirit Well Bravo is now available.
ช่างแม่งแล้วกันไปบีไปอีไปไหนไปไหนอยู่ไหนกัน
โอ้ยลืมไอ้นี่
เพราะเงินเพิ่ง 9,000อยู่นะ ไปไหนต่ออีเหรอ อีแหละอีคนโล่ง ด้วย
Spirit Well Charlie has been...
E หรือ C E ไป
The combat buff is starting
E แล้ว กัน
ผมไม่ไปหมดเลย
now.
ไป E แล้ว
อีกที อุ้ยสวัสดีครับ เฮ้ย
อันนี้เราต้องติด top 3ว่ะ
top ไม่ top ไม่รู้แต่ขอชนะแต้มมันเยอะ
อุ้ย
Spirit Well Bravo has been captured by your enemy.
โอเค อุ้ย ไปไหนต่อ ไป C C เพื่อนกันมาเฮ้ย A เราโดนยึดหน้าบ้านโดนยึดหน้าบ้านโดนยึด
ไปไปไปรีบโอ้โหแม่งมึงหยามเกียรติกูไป แล้วทีมนู้นอะ
Spirit Well Charlie has been captured by your
โดนไล่ เพื่อน
เอ้ย
team.
อยู่ไหน
มึงไปเลยโอ้ยทางไหนวะเนี่ย
เอาได้ไงเว้ยอยู่นี่กำลังลงไปช่วยกำลังลงไปช่วย
แม่งลงหน
โอ้ย
กูตายแน่เลย
โอ้โห
มันอยู่ไหนวะ
เออ
มันลงหน นู่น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 
อืม ตามไปตามไปตามไปแล้ว
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยมันมามันมา
ยังอยู่นี่อยู่นี่อยู่ตรงกูนะครับ
โอ้
Spirit Well Bravo has been captured by your team.
โอ้โดบุ ใช้ได้ อืม อืม อืมมันหน้า
I wish I could say you fought well.
เออ ดี
Perfect armor for a perfect me.
เฮ้ยช่วยด้วย เอื้อ
กำลังไปปอนก็
วิ่ง แปลงร่างเลยแล้วกันไปยึดตรงนี้เลย
อุ้ยสอง
โอ้โหแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ โหไม่มีอะไรให้
Spirit Well Alpha has been captured by your team.
เลยเหรอ
เฮ้ยว่ะ
Spirit Well Bravo has been captured by your enemy.
อืมโอ้โห โอ้ย sorry ปอนเสีย combo เลย
บี โดนยึดบีโดนยึด
I wish I could say you fought well.
ไปไปไปรีบไปรีบไปรีบไป
บีใช่ไหม
That's better.
อือหือ
บีบี
บีบีบี
C อ่ะ C C
บ้านเราบ้านเรา
อ๋อ
บ้านเราโดนยึด
โอ้
ตามหมายเลข12แล้วกัน
พี่อยู่บีแล้วตอนนี้
I'm calling for backup.
กำลังไป B ไปถึงแล้วใกล้ถึงแล้วไอ้เหี้ยกอหมดเติมก่อนแล้วกัน โอเคมีคนฆ่าตัวหนึ่งให้ได้เงิน
อืมอืม
Spirit Well Charlie has been captured by your
สวยสวยยิงมัน
Your death brings me
enemy.
นั่นแหละ
one step closer to victory.
อื ม
เฮ้ยตังค์พร้อมแล้วดีกว่าปอนไปหาซื้อร้านค้าซื้อก่อน
เออพี่ไปเอาอาชาแล้ว
ให้
Spirit Well Alpha has been captured by your enemy.
ให้ skill มาแล้ว
skill เทพหอก skill เทพหอกสองอันแม่งเลยแล้วกัน ทั้งคลิกซ้ายคลิกขวา <laughs> เป็นไหนต่อ A อ่ะ A บ้านหน้าบ้านใช่ไหม
ได้ได้ได้ไปแล้ว
หน้าบ้านเราโดนเฮ้ย E กำลังสู้อยู่ไปผสมโรงไหม
ได้ได้อีเหรอ
E กำลังนัวเลย
จะไป แป๊บนึงนะอยู่ไกลอยู่
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใครวะ
อ๊บ
Spirit Well Delta is now available.
โอ้
อะไรลูกมึงเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โอ้
โอเคอีได้อีได้อีได้
Spirit Well Delta has been captured by your enemy.
โอเคได้ อีแล้ว อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยจะโดนยิง
โอ้ยข้างบนข้างบนไอ้สัตว์มึง แม่ง
แม่งยิงฟรีนะไอ้เหี้ย
พัดตบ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 
เฮ้ยไปเอต่อไหม
โอเคเอหน้าบ้านเอหน้าบ้าน ด้วยอยู่ไหนโดน
โดนข้างบน
อุ้ย อุ้ยกระตุก
เออมึง เจอมึงแล้วแม่งเอ้ย
อ๊บ
Your death brings me one step closer to victory.
โอเคได้ได้เอได้อยู่ได้ได้
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
โอ้ยอย่ามาดึงกู
เดี๋ยวไปขึ้น เอซื้อกรอบแป๊บ
Spirit Well Alpha has been captured by your team.
ไปไหนต่อนะ
ปอนซื้อกรอบก่อนมัน
โอเค
เติมเกาะแป๊บ
ตอนนี้โอ้โหโดนตีโดนอีกแล้ว
Spirit Well Bravo has been captured by your enemy.
สดสดร้อนๆแต่เดี๋ยวพี่ไปดีนะเพราะว่าไม่ค่อยมีใครดูดีเลยมันอยู่ข้างบนอ่ะ
โอเค
โอเค
ไปไหนดีเฮ้ยอีโดนอีโดนอีก
Nah, no schools.
อีโดนอีโดน
Spirit Well Echo has been captured by your enemy.
อีน่า จะพวกมันน่าจะอยู่เยอะนี่ไง
ไม่มีสลิงว่ะลืมไป
ไม่ถึง ไอ้บ้าเอ้ย
The combat buff is
เดินยัง
บอลยืน
starting now.
ไงวะไม่มีสลิงเนี่ย
เอาไปได้
เออไม่เคยขึ้นแบบไม่มีสลิง
ปอนสลิงขึ้นตามหินที่มันลอยอยู่อะ
พี่ไม่มีสลิงไง
บอลไม่ได้เข้าหิน
อ๋อนี่ก็เจอราคาเฮ้ยสลิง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 
โอเคได้ได้ไปไหน ต่อ
Spirit Well Echo has been captured by your team.
อี โดน
I won't forget that.
โอ้ยกดผิด
ไปบีไปบี เฮ้ยบีไม่มีคนพอดีเลย เฮ้ยมีอยู่นี่หว่า
มีล่องหนอยู่
Thank you kindly.
เดี๋ยวบอลยืนให้ไปฆ่ามัน
โอ้ยคุณเดินขึ้นอย่างช้าเลย
โอ้ยบ้า เทวรูป
เทวรูป ยื้อไว้ยื้อไว้ อีแกได้ละอีแกได้ละ โหมันไปเอาเอว่ะ
Spirit Well Alpha has been captured by your enemy.
โดน พายุ
Spirit Well Delta has been captured by your
ตายตาย
เออ
team.
แปลงร่างเข้าแม่งไม่ไหว
ว่าโดน มึงยังไงวะฮะ
พวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
อุ้ยตายตาย
แม่งเอ้ย
อยู่บีอยู่บี
Spirit Well Bravo
อยู่
อี
has been captured by your
โอเค
ไปอีต่อโอเค
team.
เอ้ยเดี๋ยวกูไปเอนะคนเราจะลง
Your enemy has activated the combat buff. Be careful.
เฮ้ย แม่งมี ศัตรูด้วยวะ
Spirit Well Echo has been captured by your enemy.
อืมเติมเกาะแป๊บโอเคเข้า
Get over here and help!
Attack our enemies,
โอ้ยไอ้เชี่ยโดนลุ ม
or I shall make you regret it.
ว่ะ
โอ้ยไอ้เชี่ยไม่เคาน์เตอร์กู
Spirit Well Delta has been captured by your enemy.
เอื้อเอื้อเอื้อ
แม่งเอ้ยไม่
Let's.
เอาธนูระเบิดมา
เออตาย
Back.
Better not miss.
มันลุมหนูพี่มันลุมหนู
ดีก็โดนไอ้เหี้ยเอ้ย
Spirit Well Bravo is now available.
I'm
มีอะไรน่าซื้อไม่เจ็บนะ
โอ้โหโดนเยี่ยแล้วโอ้โดนใบโอ้โหโอ้
โอ้โห
โอ้โหโดนเสืออันตีใส่เพื่อ
อ้าวง้าวหล่นแล้วมันหายไปเลยเหรอ อ๋อนี่ไง
ซื้อใหม่
อีเยอะอีนัวจัดเลย
Spirit Well Bravo has been captured by your team.
เฮ้ยทำไมกลายเป็นดาบหนักไปได้วะ
ตังค์เท่าไหร่ละ
Spirit Well Charlie has been captured by your enemy.
26,000โอเค ซื้อได้อีกอันหนึ่ง
กำลังไปครับเพื่อนๆ
โอ้แม่ง ยิงมาจากไหนวะอ๋อ ไอ้นู่นนี่เอง
Spirit Well Echo has been captured by your team.
โอ้
ว้าว้าไอ้เหี้ยปั่นมาจากไหนไม่เสร็จเลย
นี่ เดินแข่ง
ไอ้เหี้ย
E ได้แล้วใช่ไหม ไปไหนต่อ C เพื่อนกำลังยึด C อยู่
จัดไป
เพื่อนอยู่คนเดียวด้วยไปช่วย
จริงๆไอ้นี่มันใกล้มาแล้วนะ
Die, filth.
เฮ้ยมีตัวแจมนะโอ้ย
โอเคได้ C ได้ C ได้ C
Spirit Well Charlie has been
โอ้ย E โดนอีก แล้ว
โอ้ย
captured by your team.
กำลังไปกำลังไป
โอ้ยไอ้เชี่ยมึงโอ้ย
Now try and stop me.
Spirit Well Echo has been captured by your enemy.
ก่อนยืนยืนให้ก่อนยืนยืนให้ โอ้พวกมันเป็นล้านเลยทุกคน
I'm calling her.
เออมีพี่อยู่
เอา
Gaze upon my enemy.
โอ้ย
I won't forget that.
Come out wherever you are! Let my friends be healed!
I won't forget that.
I shall purify the souls of their filth.
ว้าเออโอ้โหโอ้โหนัวไอ้สัตว์
โอ้ยไอ้เชี่ยไม่โอ้โห โอ้ยหมามันติด skill เทพไอ้ skill โจรสลัดโอ้โห
โอ้โหเหี้ย
โอ้โหเออ
เออ
มีเยอะมากพวกมัน้กี่คนเนี่ย
ไอ้สัตว์เอ ย
กูไม่รู้ว่าหมามันติดฟองน้ำไอ้
The combat buff is
เหี้ยเอ้ย
พวกมันตีกันกี่คนวะ
starting now.
หมามันติดฟองน้ำจบกันอาชาสวรรค์กู
ตีซี
Did you miss me?
ก่อนมุ่งหน้าไปซีอะเนี่ยซีแล้วงานความช่วยเหลือ
ไปปอนพี่ไปด้วย โอ๊ย อายว่ะสลิงพลาด
Spirit Well Charlie has been captured by your enemy.
เพื่อนไม่ มาซีหมดเลย
ไหน
Know that you have made a powerful ally.
โอ้
Thank you for your service.
Spirit Well Bravo has been captured by your enemy.
ปอนยืน ไม่อยู่
เออเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละทำดีมากไปแล้ว
ไล่มันออกไปปอนยืนที่อยู่
ไปไปไป let's go
Spirit Well Delta is now
โอ้ดี
อีแม่ง
available.
แป๊บแป๊บก็โดดยึดละเอียด
อีไปอยู่ตรงกลางไง
Spirit Well Echo is now available.
ไอ้เหี้ย สลิงติดผนัง ทำไมกระตุกจังเลยไม่เข้าใจ
ใช่ไหมพี่ก็ยังคิดอยู่
มันนัว
I love this part.
มันแคบ ไหล มาแล้ว
โอ้
Not yet.
Spirit Well Delta has been captured by your team.
โอ้โอ้โอ้
Spirit Well Bravo is now
เฮ้ยก็ได้เว้ย
Now try and stop me.
available.
โอ้ย
โอ้
โอ้ยดูธนูระเบิด เออฮ่า
Come to me and be healed.
อีใกล้ได้แล้ว โอ๊ย
เราขอโทษเราตาย
ปอนยืนนะอุ้ย
ว่าไม่
Spirit Well Echo has
The
จากไหนวะ
been captured by your
world is a better place
อ๋อข้างบนไอ้
team.
with me in it.
เหี้ย
ธนูระเบิดใช่ไหม
ใช่
เออกูก็คิดอยู่
Your team has activated the combat buff.
ยัง
อย่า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 
Spirit Well Delta has been captured by your enemy.
ที่อะไรบ้างวะ เนี่ย ไม่อยู่ด้วย แล้วกันไปละ
เออไม่ง เอ้ย
Spirit Well Bravo has been captured by your team.
ไม่งไอโตบนหลังคาแม่งยังปวดไอ้เหี้ย
คือโดนฆ่าคาร่างแปลง อีโดนนะ อีโดนอีกแล้ว
อ่าฮะ
อ่าฮะอีได้แล้วอีได้แล้ว มีตัวกำลังไปอีเยอะอยู่นะแต่กูจะไปเดือนเอละ
เอ
Let's blow something up.
เพื่อนกำลัง อยู่ดีว่ะแต่อยู่ไกลไปว่ะไปช่วยไม่ได้
เดือนเออยู่เดือนเออยู่
อย่า
เนียนเนียนเนียนไปแล้ว
Spirit Well Delta has been captured by your team.
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
Spirit Well Charlie has been captured by your enemy.
ไปซีดีป่ะวะคนแม่งเยอะพวกมันแม่งไม่อยู่
โอเค ได้เอแล้ว เราไปหยามหน้ามันที่ฐานวะไปแล้ว
ซีมันอยู่เยอะไม่กล้าไปว่ะไปว่ะ ไปแล้วตายฟรี
มึงอะไรลูกไอ้เจ็บลงไป
เดี๋ยว
อ่านี่นี่
แป๊บนึงปล้นขวัญกำลังใจมันกัน เรียบร้อยไปแล้วจ้า
โอ้ยอีพวกมันก็ยังไม่เลิกลานะ
เฮ้ย
อีมันจุดยุทธศาสตร์
Spirit Well Alpha has been captured by your enemy.
แม่งก็ยังยิงอยู่ไอ้เหี้ยนี่นี่
KE ยึดได้แล้วแต่พวกมันก็น่าจะมายึดต่อถ้าเราออก
มันเออมันเล็งกูละมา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 ดิมาดิมาดิมาดิดูดูดูกระจอกกระจอกไอ้เหี้ย
Get
Thank you for your service.
Thank you.
Spirit Well Charlie has been captured by your team.
ทำ quest เอาแต้ม damage ธนูหรือเปล่าวะไม่ยิงไม่หยุดเลย
นั่นน่ะสิก็ยังคิดอยู่
โอ้ย
No harm.
โอ้ป่า
Come to me and be healed.
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
มันหายไปไหนแล้ววะ
Spirit Well Delta has been captured by your enemy.
อืม
อุ้ยเราเสียดายเราร้านไม่ได้ เฮ้ยมีคนเนียน
โอเค
เนียนเหรอเนียนเหรอน้อง
เออ แม่ง
Spirit Well Charlie has been captured by your enemy.
โอ้
สู้ยากจังวะไอ้ตัวข้างบนเนี่ย
Back up.
ไหนดูสิ
I won't forget that.
Spirit Well Echo is now available.
เฮ้ยมีคนแปลงร่างนะฝั่งมัน
อืม
โอ้แม่งอีกแล้วไอ้เหี้ย
Thank you kindly.
Know that you have made a powerful ally.
เอ้ย ยิงกันตัวแปลงร่างให้หน่อย
เออ
Spirit Well Charlie has been captured by your team.
แปลงร่าง บ้างอยู่ เองนี่
แม่งกูรั่วอีกแล้ว
โอ้ โอ้ โอ้ยไอ้เคียแม่งหมดเวลาก่อน
โอ้ยโดนสตัน
โดนตัน
แม่งเอ้ย
โดนดัน
โอ้โดนตัน
Spirit Well Bravo has been captured by your enemy.
โดนตันโอ้กูโดนอะไร บ้าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ตีหมด
Perfect armor for a perfect me.
โอ้ย
Spirit Well Echo has been captured by your team.
โอ้ โอ้ โอ้
ไหนแล้ววะ
โอ้เพื่อ
อ๋ออยู่นี่ จากไหน
เออ
อีหัวชิบ
แม่งเอ้ย
Spirit Well Bravo
หายแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหแม่ง
ไหนแล้ววะ
เฮ้ยเราจะชนะแล้วนิดเดียวเรายึดอีได้เราชนะเลย
เอาให้ได้เอาให้ได้ดิ
ยึดอีได้ชนะเลยยึดอีได้ชนะเลย
ตื่นตื่นสิตัวฉันตื่น
มึงวะไอ้สัตว์ไม่ต้อง
ตื่น
เพื่อนกูไอ้เหี้ย
I'm
เชี่ยกำลังไป
ไม่ต้องไปยิงเพื่อนกู
กินได้ชนะเลยกินได้ชนะเลยนิดเดียวอีก11แต้ม
ไปเร็ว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 
กำลังตามไปกำลังไป
เออกำลังไปกำลังไป
3แต้ม3แต้ม
แม่งเอ้ย
เอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้เออ
By your enemy.
โอ้โหแม่งเอ้ย
เห็นว่าจะแพ้เลย
I won't forget that.
สูสีจัดจัด
ไอ้
โอ้นึกว่าจะแพ้
แม่ง
เชี่ยปอที่หนึ่ง
ไอ้เนี่ยไอ้ที่แม่งถือธนูนั่นน่ะไอ้สัตว์โคตรปวดเลย
เยอะเอ้ยกูที่ห้า
เฮ้ยกูเห็นแบบอ่ะเอามึงยิงเพื่อนกูเหรออ่ะกูก็จะตามแต่มึงไอ้เหี้ยมึงไม่ให้ยิงเพื่อนกูหรอกมายิงกูมายิง
โอ้ปอนปอนโคตรตึงเลยว่ะปอน
ภาพรวมไง้
ไอ้เหี้ยเอ ย
ปอนยืนปอนแปลงร่างแล้วปอนยืนแท้งเลยในนั้นนะ
ทั้งยืนทั้งตีอะ คุ้มคุ้ม
เหนื่อยว่ะ
เหนื่อยวะไหนดูขอดูแต้มหน่อยดิคุ้มไหมกับแก่นแท้วิญญาณที่เราได้
มาดูซิอันดับหนึ่งได้เท่าไหร่
<laughs> อันดับห้าก็ไม่ได้แต้มขี้เหร่หรอกแต่อยากยืนแท่น
อืม
เชี่ยอันดับหนึ่งได้444
เหมือนกันวะ เฮียโคตรเยอะเลย
ก็สมควรนะที่หนึ่ง
เออก็จริงแหละในคนตั้งมากมายที่หนึ่ง
เฮ้ย
ได้391เฮ้ยมันก็เยอะอยู่นะ
เรา
322
โย่
เสร็จภารกิจด้วยนี่ไง
อุบอิ่ม